เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนลนะครับสิพามาชม ร้าน พี บี แทรกเตอร์ นะครับ มีช้างใหญ่เข้าใหม่นะครับ เอ็ม ยู แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ ของร้าน พี บี แทรกเตอร์ ครับ นี่นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ ของร้าน พี บี แทรกเตอร์ ครับ เข้าใหม่ครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ทดสอบโดยช่างปั้นนะครับ ลูกชายเสี่ยชัยนะครับ นี่ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ปีห้าสามนะครับ ใครใครสนจิตสนใจนะครับกลับมาเบิ่งรถได้เลยครับดูนะครับ นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ นี่ครับทดสอบนะครับโดยช่างปั้นนะครับ นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์หนึ่ง ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ นี่ครับต่อรองได้ครับ กับเสี่ยชัยของเรา นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หก หก สาม สี่ สี่ นะครับเสี่ยชัยรับสายนะครับ นะครับ ท่านนี้ก็ สวยๆครับ ขายตามสภาพนะครับ ปีห้าสามนะครับคันนี้ ทดสอบโดยเสี่ยปั้นครับ เขาแก้น้อย นี่ครับสภาพสวยอยู่ครับ มาชมรถได้นะครับที่ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ รถงามๆครับช้างใหญ่นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ ปีห้าสามนะครับ คันนี้ปีห้าสิบสาม ในราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจสนใจก็มาชมรถได้ นี่ครับทดลองให้พี่น้องในเมืองครับ โดย เถ้าแก่น้อยนะครับ สร้างปั้นนะครับ หรือว่าสิ อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ของร้าน พี บี Tractor เหมือนกันครับ อันนี้คนขับกับ เสี่ยชัยนะครับ ถ้าอยากสนใจสนใจก็มาชมรถได้นะครับที่ร้าน พี บี Tractor นะครับ มีช้างใหญ่เข้ามาใหม่นะครับ ตามใจ
แล้วสตาร์ทนี่เขาต้องใส่เกียร์ว่าง
แมน
ทุกอันเลยบ่
แมน
ต้องเหยียบคาดบ่
เหยียบ นะครับรถสภาพสวยครับ ก็ขายตามสภาพนะครับคันนี้ คันนี้ขายตามสภาพครับ เราได้บอกไว้นะครับสี่สองหนึ่งนะครับ สี่สองสี่หนึ่งนะครับ นี่ครับสนจิตสนใจมาชมรถได้นะครับ ที่ร้าน พี บี Tractor นะครับ นะครับก็ผมก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องบ่าวเล็กนี่ด้วยครับเด้อ